เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทางสถานี YATEEM TV ทุกท่านนะครับ ผมมูฮัมหมัดเตาฟิกวีระเสถียรนะครับ แล้วก็ท่านผอ.สมพรสุมาลีและทีมงาน มูลที่สาธารณเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับ วันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ครอบครัวกำพร้านะครับ ครอบครัวคอลอนะครับ ที่หมู่ 5 นะครับ บ้านกานัวนะครับตำบลกาลิซาอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้จะอาจจะเห็นผมกับผอ.ต้องยืนสัมภาษณ์นะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ เนื่องจากว่าสภาพบ้านนะสภาพไม้เนี่ยผุนะครับ เมื่อกี้ยืนเนี่ยต้องระวังมันจะทะลุลงไปนะครับ สภาพทรุดโทรมมาก แล้วประกอบกับบ้านนี้ไม่มีไฟฟ้านะฮะ ตอนที่เราช่วงที่เรามาถึงเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยใช้เทียนไขนะครับ ไม่สามารถที่จะถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมได้นะครับ ครอบครัวนี้นะครับ ครอบครัวคอลอเนี่ยคุณหญิงไม้นะครับที่เห็นนะฮะกันนี้เป็นลูกของเธอ ซึ่งจริงๆแล้วท่านมีลูกด้วยกันถึง 6 คนด้วยกันแต่เด็กที่อยู่ในวัยกำพร้าเนี่ยก็คือ 1 คนคืออายุ 11 ปีนะครับ ซึ่ง ติดภารกิจนะฮะต้องติดเรียนนะครับ ไม่สามารถจะมาวันนี้ได้ก็คือตอนนี้ก็เป็นลูกสาวคนหนึ่งที่มาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่นะครับ ก็ สภาพบ้านนะฮะสภาพบ้านครอบครัวคอลอนะฮะ
เป็นสำเนาใช่ไหมฮะนี่สำเนาอ่ะเนี่ย
ที่จุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เขา ไปหาบน้ำจากเพื่อนบ้านนะฮะมาใส่ กับถังเอาไว้เพื่อจะใช้เป็นน้ำใช้นะครับ นะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านข้างบ้านนะครับ นี่สภาพด้านข้างนะฮะ ผนังสังกะสีเก่ามากนะฮะผุนะครับผุหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือถ้าฝนตกหนักๆก็ กันแทบจะไม่อยู่นะฮะด้านบนไม่มีอะไรกันด้วยนะครับ เนี่ย ครับสภาพด้านข้างบ้านนะครับ ไม่มีห้องน้ำนะครับ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับครอบครัวคอลอนิดนึงว่า ตอนนี้เนี่ยสภาพความเป็นอยู่เนี่ยตอนนี้คุณแม่เนี่ยมีอาชีพอะไรครับ
Kerja gapo lah ni?
Dak kerja apa?
ไม่มีอาชีพตอนนี้ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
ครับครับ
Hasil gapo ya. Duit makan gapo ni mana?
Ada anak duk wi bek tu.
Anak duk wi.
Sekadar ni ha.
Anak kerja apa anak dia?
Anak duk kerja jadi yang bek tu.
Jadi jam.
Ha.
Jam di mana tu?
Bakok.
Bakok. Atas mari. Nak boleh lah.
Buat 300 bek tu ya.
Ha, sebulan 300 kok. Duk kerja apa?
Tak apa boleh.
Jadi kerja, duk kerja dah berapa orang lah ni?
Dua lah.
Dua orang.
Baru gi ya.
Baru gi.
Adik tu baru gi.
Ha, baru gi. นะ
Baru gi.
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จากการสัมภาษณ์แม่ของครอบครัวเด็กกำพร้าครอบครัวนี้บอกว่าหนึ่งเขาไม่มีรายได้เลย ตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ แต่ลูกซึ่งเพิ่งไปทำงานเป็นยามที่กรุงเทพเพิ่งไปนะครับ แล้วก็ส่งมาให้เดือนหนึ่ง300 บาท ถ้าเราเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ อันนั้นก็รายได้ที่ได้ก็คือ 300 บาท Pah duit kerajaan, duit สวัสดิการ ประชารัฐ
ประชารัฐ boleh.
Boleh berapa kok?
200.
นั้นก็จะมีเงินสวัสดิการจากโครงการประชารัฐอีก 200 บาท 200 บาทต่อเดือน 500 lah sebulan. 200 hak ประชารัฐ 300 hak nak wi. Ada 500. Cukup tak makan? Tak cukup. Apa? Buat kan ada apa tak cukup lah.
Beli berah tu.
ก็เงินก็ของชาติได้เพราะค่าครองชีพปัจจุบัน 500 บาท
ครับ
ถามบอกเขาไม่พอ
ครับ
ก็เพียงเป็นได้มีมาหุงข้าว ข้าวสารที่เงินที่ได้ก็คือซื้อข้าวสารแล้วก็มาหุงกินนะครับ
นี่เนื่องจากว่าหญิงม่ายเธอไม่ถนัดในการพูดภาษากลางผมก็จะรบกวนท่าน
ครับ
ผอ. สมพรช่วยสัมภาษณ์แทนในเรื่องของการพูดภาษามลายูด้วยนะครับ อันนี้อยากจะสอบถามว่าตอนนี้ลูกๆเธอเนี่ยที่อาจจะเลยวัยกำพร้าแล้วแต่ยังอยู่ในวัยเรียน ซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้เงินในการส่งเสียในการเรื่องของการเรียนมีสักกี่คนยังไงครับ
Ini duk ngaji lagi berapa orang tu?
Tak ada dah.
Tak ada sore tu.
Mugo tu si ngaji, apa nak tahun depan pulok ngaji. Allah ni.
Allah.
Oh, yo nak ngaji pulok tahun depan.
Jadi tahun ni tak ngaji?
Dok, mugo yo tak mau ngaji.
Mengaji.
Ngaji tahun depan pulok.
คือที่เขาบอกลูกไม่ได้เรียนนะ ที่อยู่คนสุดท้องนี่เรียน เพราะไม่มีเงิน ไม่มีเงินที่จะส่งลูกให้ได้เรียน ก็เลยเป็น
คนที่อายุ 11 ปี
อันนั้นคนนั้นเรียนอยู่คนเดียวนะครับ ว่านอกนั้นคืออายุ 20 กว่าก็พยายามจะไปหางานทำนะ แต่ส่วนที่อย่างที่นั่งอยู่นี่อายุ 16 ปีไม่ได้เรียน เพราะไม่มีเงินฮะ ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้ แล้วก็ไม่มีเงินที่จะส่งเสียลูกให้ได้เรียน นั้นแม้กระทั่งเราดูว่าบ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะจากเส้นทางใหญ่เข้ามาตรงนี้ระยะทางไกลพอสมควร
ไกลครับ
ถ้าจะใช้สายไฟนะจากปากทางเส้นทางใหญ่ลากเข้ามาเนี่ยก็คงใช้ค่าใช้จ่ายพอสมควร นั้นใช้เทียนไขนะครับ ที่นี่ใช้เทียนไข Pah nanok gapo tu? Nak masok nanok ko tu. Pakai apo tu? Hari. Wak diri lah.
Beli.
Beli ke? นั้นหุงข้าวก็ยังใช้ถ่านนะ ยังใช้ถ่านอยู่ ไม่มีเตาแก๊ส gapo tak ado deh. เตาแก๊สอะไรไม่มีฮะ ยังต้องหุงข้าว
ด้วยฟืน
ใช้ฟืนใช้ถ่าน
ใช้ถ่าน
นะครับ Pah
ห้องน้ำมีไหม ห้องส้วม
Jame pun ada. Ada. ห้องน้ำห้องส้วม ada pah duk pakai mano ni? Pak cik, biar nak cak main nak cing.
Tu balik
tu. Pakai ni sungai.
Oh, gi tidak parit tu.
ห้องที่สำคัญไม่มีห้องน้ำห้องส้วมไม่มีด้วยครับ ถามว่าก็ต้อง พอดีก็ไปเข้าป่าหรือไปขอใช้บริการจากบ้านเพื่อนบ้านข้างนอก
แล้วก็นี่เธอมีลูกสาวด้วย
มีลูกสาวด้วยนะ วัย 16 ปีนะ ที่นั่งอยู่ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ณ ขณะนี้ อันนี้ก็เราเห็นนะครับ ความยากลำบากหนึ่ง เรื่องของบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ ประเด็นที่สองแหละครับ บ้านคับแคบมากนะ พอขึ้นแล้วก็สภาพผุมาก ผมขึ้นไปเมื่อกี้เหยียบกระดานหักไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับ สภาพบ้านที่ผุ ก็คงเห็นนะครับ สภาพเห็นแล้ว ขนาดก็เห็นขนาดนี้นะครับ ห้องนอนห้องอะไรก็แล้วแต่อยู่ มันสภาพเป็นที่เดียวกันทั้งหมดครับ
ฝนตก
เวลาฝน Uje apa bija uje tu ada tiga apa dah?
Ada kok, ya.
ก็มีหลังคาก็รั่ว ถามว่าช่วงฝนตกก็จะมีฝนตกเนื่องจากรั่ว กระเบื้องรั่ว กระเบื้องแตก ทำให้ฝนตกลงมานะครับ อันนี้เป็นความเดือดร้อน ผมว่าเป็นความเดือดร้อนมากนะครับ ว่าสภาพที่เห็นนะ ว่าแออัด หนึ่งละ สอง บ้านทรุดโทรม สาม ไม่มีห้องน้ำห้องส้วม ที่สำคัญไม่มีไฟฟ้าใช้ อันนี้ประเด็นสำคัญเลย ใช้เทียนไข คือคิดว่าเมื่อก่อน 10 30 ปีที่แล้วนะ แต่ใช้เทียนไขนะ วันนี้คงหายากแล้วที่บ้านยังใช้เทียนไขอยู่ แต่นี่ครอบครัวนี้ยังใช้อยู่ครับ
แล้วหลังนี้อยู่ด้วยกันกี่คน
Hok duk semuo berapo ore lah ni, duk rumoh ni?
Tiga beranak.
สาม ลูกสอง แล้วก็แม่หนึ่ง สามชีวิตที่อยู่หลังนี้นะครับ
Duk tak gi keluar, tak ado nak kerja.
ก็ไม่ได้ไปไหน เพราะไม่มีงานทำนะ ก็อยู่สภาพอย่างนี้แหละ ที่เรา
รายได้มาจากไหนครับ
รายได้ลูกที่ไปทำงานเป็นยามที่กรุงเทพฯ เพิ่งไปเหมือนกันฮะ ได้มา 300 บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือนนะฮะ แล้วก็ตัวเองมีของประชารัฐ 200 ก็เดือน 500 บาท สำหรับซื้อข้าวสาร
ครับ แล้วก็เด็กไปโรงเรียนยังไง
มีหนึ่งคนนะลูกที่เขาเรียน ก็ไม่เป็นไร ก็เรียน
ไม่ได้เรียน เพราะว่าไม่มีสตางค์
ไม่มีสตางค์
ก็เลยต้องเหลือแต่เด็กกำพร้าอายุ 11 ที่ยังได้เรียน
เรียนคนเดียว แล้วหนูไม่เรียน
ไม่ได้เรียนครับ ไม่ได้เรียน ไม่มีเงินครับ ไม่มีเงินเลยครับ เอาละครับ
เราอยากให้คุณแม่เล่าถึงว่าความอยากต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้องผู้ชมรายการ แล้วก็ทางมูลนิธิศรัทธาชนเนี่ย อยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง
Nak wi demo tulung gapo, hak ni มูลนิธิ pado bakok, patah มูลนิธิ ni yo adolah tulung pado ore hok duk ติดตามรายการ Tak tanya kata kita nak perlu gapo nak demo tolong hak gapo ni.
Gini.
Tak nak demo tolong hak gapo dia. Ini mari mari ni nak tanya kita nak tolong hak gapo ni.
Api ya.
Api. Oh, besar kali api lah ni. อันนี้ความจำเป็นอันดับแรกก็บอกอยากจะได้ไฟฟ้า ความจำเป็น
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายก็คงจะเป็นสายไฟจากด้านนอกลากมา
เท่าไหร่ครับประมาณ
Tak tahu deh, banyak mana dah kalau tak tahu ke.
พอให้แอนสอบถามได้ไหม ว่า
ฝาก
ว่าคืออัลลอฮฺวะลัมนะครับ จะได้ไม่ได้อะนะแต่เราพยายามจะให้ดีที่สุด ไงอิสแมนตันยงมัดช่วยตามเรื่องนี้หน่อยว่า ถ้าเผื่อลากไฟจากข้างนอกเข้ามาถึงบ้านเนี่ย ใช้งบเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงฝากตรงนี้ด้วย
แต่ว่าเพื่อนบ้านเขามี
การพ่วงงานบ้านอ่ะ มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะประหยัดหน่อย
ไม่ถ้าพ่วงมาได้ก็คือติดหม้อ
ติดหม้อ
มิเตอร์แยก
ติดมิเตอร์แยก
เตอร์แยก
ต้องคุย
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 Ni
ต้องให้
tengoklah. Ni tiba pergi klik sorak dulu. Deh, kita pun kena berdoa pada Allah SWT. Ha, deh, kerana nak Tuhan ni klik sorak, klik cari tengok tanya lagu mana kalau nak api ni pakai duit banyak mana. Ha, so tu dah deh. Ha, halang tak ada apa, boleh duduk.
ครับ
Ambil tak ada.
Nah, ngaji nak tak ada apa lah dah. Boleh duduk lah. Anak ngaji tak ada apa lah dah. Boleh sara, boleh tak boleh, boleh. Tak apa.
ถามนี่นะนี่จบชั้นอะไรที่ผ่านมา
จบ
เรียนจบชั้นอะไรลูก จบม
ไม่ได้จบม.3
จบม.6
เรียนถึงชั้นมอะไรลูกม.1 ม.2
อยากเรียนหนังสือไหมเออถามก่อนเรียนหนังสือไหม
ไม่ แต่ละไม่ได้จบม.3
จบไหม
จบม.3
ไม่ได้จบ
อ๋อ
แสดงว่าเรียนถึงม.3แต่ไม่จบ
จบขณะออกม.3 มันก็ที่ออกมาคือกำลังเรียนชั้นม.3เทอมที่2เหรอก็เทอมที่1
ที่2
เทอมที่2เหรอ
แสดง
ทำไมที่ต้องออกวะเพราะว่าตุเบะbelumจบเลย
Ya, waya
Tak ada, bah sakit.
Bah sakit.
Bah sakit bah ada nak itu.
อ๋อช่วงนั้นพ่อป่วยอยู่
ป่วย
พ่อป่วยถ้าขาดขวัญกำลังใจไม่มีเงินคิดมากสุดท้ายออกก่อนที่จะจบม.3 เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับวันนี้เราก็คิดว่าได้รับทราบข้อมูลนะครับ เรื่องความยากลำบาก ครอบครัวคอลอนะหมู่ที่ 5บ้านกะนัวตำบลกะลิสาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเป็นครอบครัวที่หนึ่งความต้องการจะเป็นเรื่องด่วนไฟฟ้านะครับ ที่จะให้เขาได้มีแสงสว่างภายในบ้านขอดุอาได้ doa Allah SWT ได้ว่าพระองค์ประดาวกันแล้วสองเรื่องทุนการศึกษาสำหรับลูกที่เรียนอยู่ เพราะรายได้เขาในรอบเดือนก็แค่ลูกให้มาเดือนละ300 บาท และบวกกับโครงการประชารัฐอีก200 บาท ก็เดือนละ500นั่นเอง
ครับเมื่อกี้ท่านผอสมพรก็ได้ให้เกียรติสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ส่วนนี้ผมจะเพิ่มเติมนิดนึงคือในเรื่องของห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้ก็ไม่มีห้องน้ำเช่นเดียวกับอีกหลาย ๆ บ้านที่เราพบนะครับ แล้วก็เธอมีลูกสาวด้วยที่อยู่ในบ้านนี้3คนนี่มีลูกมีน้องแล้วมีใครอีกคนหนึ่งคะ อีกคนหนึ่งผู้หญิงผู้ชายที่อยู่ที่เนี่ย
เด็ก
อเดะ
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายเนี่ยเธอมีลูกสาวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของห้องน้ำซึ่งทาง มูลนิธิศรัทธาชนเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะฮะเราก็ มีการจัดตั้งกองทุนนะครับเพื่อใช้ในการ ทำห้องน้ำให้กับบ้านเด็กกำพร้าที่ยังไม่มีห้องน้ำนะครับโดยเฉพาะบ้านที่มีลูกสาวกำพร้าหลายๆคนนะครับ ซึ่งบ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะพี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้อันดับแรกเลยคือเรื่องของไฟฟ้าที่เธอต้องการมากนะครับอันดับที่2คือทุนการศึกษาของลูกนะครับและส่วนที่3ก็คือเรื่องของห้องน้ำแล้วก็สภาพบ้านที่อาจจะต้องซ่อมแซมเนื่องจากฝนตกก็ยังสาดนะครับ ก็ครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวคอลอนะครับที่บ้านกานัวนะครับตำบลกาลีซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนะครับพี่น้องที่ได้รับชมรายการอยู่ก็ ดูนะครับสามารถบริจาคเข้ามาให้กับระบุว่าครอบครัวคอลอนะครับตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับก็ในลำดับถัดไปก็จะเรียนเชิญ คุณมนตรีสมณวณิชนะครับ ท่านรองประธานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับมอบปัจจัยในการเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าคอลอในครั้งนี้นะครับ
ขอมอบอันนี้เป็นปัจจัยที่พี่น้องช่วยกันบริจาคมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับมีน้ำมันน้ำปลาน้ำตาลน้ำหวานมีขนมนะครับ แล้วก็มีปัจจัยอีก 1,500 บาทนะครับอันนี้เป็นพี่น้องมา
ฉันได้รักจาก
บริจาคมามอบให้ครอบครัวกำพร้าครับ
ทุกๆคน คือความรักแห่งศรัทธาชน
ครับก็ขอเราให้สิ่งที่ดีนะครับที่
โอ้อัลลอ ฮ์
เราตั้งใจเนียดเอาไว้
พระองค์ผู้ทรงอภัย
ถาม หนูหน่อยว่าอยากได้ห้องน้ำไหม
อยากได้
อยากได้นี่ครับความดีใจของพี่น้องครับที่น้องอยากจะได้ห้องน้ำเพราะก็เป็นผู้หญิงด้วยผมก็มีลูกสาวนะครับปัจจัยนี้สำคัญของคุณแม่เขาด้วยนะครับ งั้นขอดุอานะครับขอให้พี่น้องช่วยกันนะครับเราจะพยายาม อะไรนะฮะให้ได้สิ่งที่ดีกับครอบครัว
กล
กล
คอลอนะ
ค
คอลอ
ลอนะครับพี่น้องช่วยกันบริจาคให้กับครอบครัวนี้บริจาคแล้วบอกด้วยนะฮะบริจาคให้แก่ครอบครัว
คอลอ
คอรอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าที่เดินสายมา
ครับ
แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษาของน้องๆที่ยังเรียนอยู่
ครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวอยากจะให้ คุณแม่กล่าวขอบคุณอะไรทางมูลนิธิแล้วก็ทางผู้ชมรายการที่ร่วมบริจาคมานะครับ กาจานายูก็ได้เดี๋ยวให้อาจารย์แปลให้
Terima kasih pada Moniti beri barang.
Atau orang tu memberi.
Gitu lah tu lebih ni. Gitu soh itu.
ก็ทำดีแล้วนะครับก็เป็นคำขอบคุณนะครับคำดูอาจากหญิงไม้แล้วก็ครอบครัวกำพร้าคอลอนะครับให้กับพี่น้อง ที่บริจาคนะครับในส่วนของเงินปัจจัยเยี่ยมแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งที่มอบมาในครั้งนี้นะครับก็พี่น้องอย่าลืมนะครับครอบครัวคอลอนะครับ อยู่เป็นฐานะที่ยากลำบากมาก มีปัจจัยใช้แค่เดือนละ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้อย่าลืมครับคือเรื่องไฟนะครับ เรื่องทุนการศึกษา และก็ห้องน้ำนะครับสำคัญมากเลยครับ ในวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยก็ต้องจากลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำ ว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย